ฉีดวัคซีนยังพี่
ยังรอยาดีก่อน เดี๋ยวมันฉีดแล้วก็ตาย
บอกรอยาดี กลัวฉีดแล้วตาย อุณหภูมิผมเท่าไหร่ พี่ครับ61นี่ติดโควิดยังครับ ใกล้แล้วเนอะ <laughs> ชั้น4ห้อง342ไม่มีลิฟต์ ตาย คำเตือนคลิปวิดีโอนี้ อาจมีภาพเสียงที่เหมาะสมบ้างไม่เหมาะสมบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า15วันควรได้รับคำแนะนำสตรีมีครรภ์ไปเกาที่อื่น อย่าลืมโปรดใช้จักรยานในการรับชมนะครับขุนพันผมทอง สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับผมอีกแล้วนะครับขุนพันผมทองขุนพันผมทองวันนี้ขุนพันจะมาทำคอนเทนต์อะไร นี่ครับดูรถผม ติดป้ายเดลิเวอรี่ ป้ายเดลิเวอรี่วันนี้ขุนพันจะมาขับเดลิเวอรี่นะครับผม จะสร้างความฮาขนาดไหนผมได้เสื้อมาแล้วด้วย อันนี้ครับเสื้อเดลิเวอรี่นะครับ จะสร้างความฮาอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม เดลิเวอรี่ไม่ใช่สปอนเซอร์ของผมนะครับ แต่ถ้าช่องผมดังขึ้นมาสักวันหนึ่งเขาอาจจะ เป็นสปอนเซอร์ให้ผมก็ได้ <laughs> เฮ้ยกูเห็นไอ้พวกขับรถ ใหญ่รถขนของอะไรพวกนี้มันชอบใส่แว่น เราต้องใส่ป่าวะ ใส่ด้วยเนาะ <laughs> ต้องใส่ด้วย โอเค เอาละครับเราพร้อมที่จะไป ขับเดลิเวอรี่ขนของกันนะครับ ตามผมมา ตามผมมาครับ โอ้โห แว่นหลุดเลย <laughs> ไปเร็ว ครับเพื่อนๆครับ ผมจะไปขับรถเดลิเวอรี่ส่งของครับคอนเทนต์นี้ จะส่งของแบบฮาขนาดไหน ตามผมไปดูกันครับแต่ก่อนอื่นนะครับอุปกรณ์สำคัญที่เราต้องพกไปด้วยคือแอลกอฮอล์นะฮะเพื่อไว้ล้างมือนะครับ เวลาเราจับสิ่งของอะไรต่างๆเราต้องล้างมือทุกครั้งนะครับผม ป้องกันโควิด ไอ้ควายควิด19 <laughs> โอเคครับวันนี้ผมจะไปที่ อะไรไม่รู้อะเขาส่ง location ไว้ให้ผมละเดี๋ยวผมจะตามโลไป ไปกันเลย โอเคครับเพื่อนตอนนี้เรามาถึงจุดที่รับของแล้วครับผมต้องถอยหลังเข้านะฮะเพราะเป็นซอยแคบ ตอนนี้เราเข้ามาแล้วครับผม ไม่มีใครดูหลังให้กูเลย ดูเองก็ได้วะ <laughs> ตนเป็นที่พึ่งของตน <laughs> สวัสดีครับ จอดตรงไหนได้ครับ โอเค จริงๆผมเอาหน้าเข้ามาก็ได้เนาะ <laughs> หน้าตาก็เซอร์ไม่น่าโง่เลยเราแฮ่ <laughs> จอดตรงนี้ได้ใช่ไหมครับ โอเค ไปรับของชั้นอะไรนะครับ ชั้น 4ที่บอกไม่มีลิฟต์ใช่ไหมครับที่นี่ใช่ไหม เดี๋ยวขึ้นไปรอเลยก็ได้ครับ หรือมันต้องใช้คีย์การ์ดไหม ห้องเบอร์อะไรครับ โอเคครับ ชั้น 4ห้อง342ไม่มีลิฟต์ ไม่เป็นไรครับเรื่องเล็กชั้น 10ก็เจอมาแล้ว <laughs> ไปกันเลย โอ้ย แค่ขึ้นมาก็หอบแล้วครับ ขออนุญาตนะครับ สวัสดีครับพี่ เข้ามาครับ ของมีแค่นี้เนาะ กลุ่มนี้ใช่ไหมครับ อ๋อกลุ่มนี้ใช่หมดเลยนะครับ แล้วกันนี้โอเค เดี๋ยวขอเวลาผมหอบแป๊บ <laughs> ก็คือที่นี่ไม่มีลิฟต์ต้องลงบันไดใช่ไหมครับ นั้นเดี๋ยวผมไปรอข้างล่าง เดี๋ยวลูกค้าย่อนของไปเนาะ <laughs> ไม่ได้นะไม่ดีนะ ผมล้อเล่นนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะทำการ ขนของกันเลยนะครับผมขออนุญาตถ่ายคอนเทนต์หน่อยนะครับ โอเค ก็จะมีตู้เย็นแล้วก็ของใช้ทั่วไปนะครับ โอ้ยนี่ โอเคครับเพื่อนๆครับอันนี้เป็นรอบสุดท้ายโอ้ชั้นสี่ ตาเหลือกเลยกู โดนชั้นสี่เข้าไป ไม่เป็นไรครับเพื่อบริการ การงานของเราต้องเป็นบริการอย่างประทับใจนะไม่ว่าชั้นไหนเราต้องทำได้นะครับผม แต่นี่เล่นชั้นสี่ เล่นเหนื่อยเลยพอทอดเสื้อ หายใจไม่ออก โอ้ยจะเป็นลม โอเคครับเดี๋ยวเราจะขึ้นของเนี่ยครับ ถ่ายไปครับเดี๋ยวเราจะเอาของเนี่ยขึ้นไปนะฮะไปส่งที่ จุดปลายทางแต่ที่จุดปลายทางน่าจะมีลิฟต์ครับเห็นลูกค้าบอกมีลิฟต์อยู่ โอเค ไปกันเลย โอเคครับเพื่อนๆครับตอนนี้ผมก็เอาของขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมต้องเช็คความ เรียบร้อยก่อน เดี๋ยวมันหล่นไปของเขาเสียหายครับ ปุ๊บโอเคใช้ได้ครับ โอเคงั้นไปกันได้ครับ ไปจุดส่งของกันเลย โอ้ยร้อนมาก เดลิเวอรี่ครับผมขุนพันธ์อยากลองขับ เป็นยังไงบ้าง <laughs> ครับเพื่อนๆครับตอนนี้ผมใกล้จะถึงจุดหมายที่มาส่งของแล้วครับ น่าจะเป็นคอนโด สูงๆข้างหน้านี่ครับ ถ้าตาม location น่าจะใช่ นู่นครับเพื่อนๆดู นู่นครับ ตึกข้างหน้าสูงๆนู่นครับนู่นเลยที่เราเห็นใหญ่ๆนู่นเลยครับ เดี๋ยวจะเราโค้งไปถึงตึกนั้นน่าจะเป็นตึกนั้นครับผม ตึกที่เมื่อกี้ที่ผมขนของมันไม่มีลิฟต์นะครับ แต่มาที่นี่อาจจะมีลิฟต์สบายหน่อยเมื่อกี้เล่นกูตาเหลือก <laughs> เหงื่อเต็มตัวเลยครับบอกตรงเหมือนอาบน้ำมาเลยเนี่ย <laughs> แต่ไม่เป็นไรเพื่อบริการนะครับ และความสนุกสนานของเราขุนพัน ผมทอง เดี๋ยวเราจะจัดให้ครับความมานี่ครับถึงแล้ว ตึกนี้เลย น่าจะใช่ ตาม location เลี้ยวซ้าย
เข้าสู่ถนนสุขสวัสดิ์แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
โอเค มันชื่อคอนโดลุมพินีพาร์ค นะครับ สุขสวัสดิ์รามาทรู ไปเข้าไปเลย ดูหน้าตายามเราต้องผ่านรปภนะครับดูหน้าตารปภหน้าต่อยมากครับกล้องจับดู หน้าโดนอะไงต้องโดนอะดูดิดูดิ โอ้สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
หน้าตาพี่หล่อเหลามากเลยครับ ผมเอาของมาส่ง เมื่อกี้ลูกบ้านเข้าไปแล้ว ได้บอกไว้ไหมครับ โอเค เขาบอกให้ผมไปรอที่หลังตึก โอเคครับ
สแตมป์ให้ด้วย
สแตมป์ที่นิติ
ล็อบบี้
ล็อบบี้โอเค ขอบคุณครับ ฉีดวัคซีนยังพี่
ยังรอยาดีก่อน เดี๋ยวฉีดแล้วไม่ตาย
บอกรอยาดี กลัวฉีดแล้วตาย ลุงโตฟังไว้ครับเขากลัวฉีดแล้วตาย โอเคเดี๋ยวเราเข้ามาข้างในนี้กันนะครับ แต่ยามหน้าตาน่าต่อยจริง <laughs> เจอลูกค้าแล้วครับลูกค้าเราอยู่ตรงนู้นครับไปจอดรถตรงไหนครับ โอเคลิฟต์อยู่ข้างหลังใช่ไหมแล้วผมก็ต้องมาวัดไข้ก่อนใช่ไหมครับ โอเคครับ โอเคเขาให้เราไปจอดรถข้างหลังนะครับ ข้างหลังไหนวะหลังพุ่มหญ้านี่ป่ะวะ ฮะ นะเขาบอกให้จอดหลังพุ่มหญ้านี่ป่ะ
ไม่รู้ดิ
ไอ้เหี้ยก็โดดข้ามไปไงเฮ้ยไม่ใช่ ไปทางนู้น จอดอะไรข้างหลังพุ่มหญ้า ไหนหลังข้างหลังเขาอะ นั่นมีใครเขียนอะไรไหมครับใจหมาข้างบนนู้น <laughs> ไอ้เฮียดูฟังเพลงเยอะไปเปล่ามึง โลกเราก็เปลี่ยนไปกูก็เริ่มจะบ้าบอขึ้นทุกวันแล้ว <laughs> โอเค จอดตรงนี้นะครับ โอเคจ้า
เอารถเข็นไหมครับ
ดีครับดีครับสักคันหนึ่งเขามีให้ยืมเนาะ โอเคครับ เราจะได้เครื่องทุ่นแรงอีกอย่างครับรถเข็นที่นี่จะมีให้ยืมนะฮะ ทุกคอนโดจะมีให้ยืม โอเคครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราต้องไปวัดไข้กันก่อน มาตามผมมา
เอาตรงนี้เลย
โอเคผมต้องทำอะไรไหมคุณ
ไม่ต้องพอส่งเสร็จแล้วต้องเอาบัตรใบที่ว่าแลกไป
สแตมป์ใช่ไหมครับโอเคครับขอบคุณนะครับ จ้าจ้า โอเคครับ ก็ไม่ต้องวัดไข้เพราะเขาวัดทิปไปแล้วครับ <laughs> ผมวัดทิปทำไมไม่วัดไข้กูวะ <laughs> เดี๋ยวเราขนของนี่ลงมาตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็จะเอารถเข็นเข็นขึ้นไปข้างบน นะครับผม เอ้ยมีอะไรกินบ้างปะวะหิวแล้วเนี่ยเพื่ออะไร โอเคครับเดี๋ยวผมต้องไปวัดอุณหภูมิก่อนเดี๋ยวเราไปวัดครับเดี๋ยวผมจะเข้ามาวัดอุณหภูมิดูก่อนดูที่อุณหภูมิผมเท่าไหร่ พี่ครับ61นี่ติดโควิดยังครับ ใกล้แล้วเนาะ <laughs> อีกนิดเดียวใช่ไหม <laughs> โอเคครับฝากช่องขุนพันผมทองใน YouTube ด้วยนะครับครับผมขอบคุณครับ ครับสวัสดีพี่เอาผมต้องออกทางไหนทางนี้เนาะ <laughs> โอเคครับขอบคุณครับ ครับผมตอนนี้เราขนของขึ้นมาบนลิฟต์กันแล้วมาชั้น24โอ้เที่ยวนี้สบายไม่มีลิฟต์ ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ โอเคครับ เดี๋ยวเจ้าของนี้เข้าห้องให้ลูกค้าครับผมกด ที่เราจะขนให้ลูกค้ากันนะฮะ เพื่อนๆได้ยินรถหวอไหมครับหรือว่าลุงตู่จะเอาตำรวจมาจับผม <laughs> ห้องเบอร์อะไรนะ เลี้ยวซ้ายมาตามมาครับผม เอ้ยห้องเบอร์อะไรจำได้ไหม <laughs> อยู่นี่เองครับสวัสดีครับ เอาของมาส่งเที่ยวสุดท้ายครับ โอเคเดี๋ยวผมช่วยยกให้ครับ อันนี้มันรูดไม่ได้ ครับผม โอ้ รถหักเพื่อนๆดูรถ อันนี้รถโรงแรมนะครับไม่ใช่รถผม โอเค เรียบร้อยนะครับครบนะครับ เดี๋ยวลูกค้าเช็คของดูครับผม เช็คของดูครับถ้า ครับ ถ้าครบก็โอเคนะครับแต่ถ้าเกินก็ไม่ต้องเอาคืนผมนะเอาไปเลย <laughs> เดี๋ยวขอผมถ่ายรูปของนะครับ โอเค อันนี้เป็นการถ่ายรูปก็คือ ถ่ายรูปส่งงานก็คือจบแล้วนะครับงานวันนี้ของเราก็จบเพียงเท่านี้ลูกค้า happy เรา happy โอเคนะครับ ถ่ายที่ลูกค้าหน่อยลูกค้า happy นะครับในการให้บริการครั้งนี้เนาะโอเคครับขอบคุณครับ เดี๋ยวลูกค้าเซ็นให้ผมหน่อยเซ็นเพื่อรับของนะครับ โอเคนี่มีค่าใช้จ่ายที่นี่เนาะโอเค โอเคจ้าตรงนี้ก็ได้ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวมี ใช้บริการอะไรก็เรียกใช้ได้นะครับผม ครับ790 บาทจ้ะ
เดี๋ยวให้นะ
อ๋อโอเคขอบคุณมากครับนี่ครับคนไทยมีน้ำใจ ได้น้ำ <laughs> ขอบคุณนะครับ
ไม่ หนูถือให้ก่อน
อ๋อเดี๋ยววางไว้ก่อนก็ได้ครับโอเค โอเค ครับผม อันนี้ผมต้องทอน10 บาทเนอะโอ้ยทิปโอเคมากขอบคุณมากครับผม ขอบคุณนะครับครับยินดีครับที่ให้บริการขอบคุณครับผม อ๋อได้ครับได้ครับขอบคุณครับ อ่ะเอาการ์ดอยู่นี่ <laughs> โอเคครับเพื่อนๆครับเราก็มาส่งของให้ลูกค้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยโอ้โห ยังไงครับขุนพันมาขับเดลิเวอรี่จะได้ความฮาความสนุกแค่ไหน มันต้องฮาสิใช่ไหมขุนพันมาทั้งทีโอเคหมดเวลาเราต้องกลับก่อนนะครับผม ก็เป็นที่เรียบร้อย ได้งานได้เงินเสร็จงานได้เงินเรียบร้อยครับผม ตอนนี้เราก็ต้องออกจากคอนโดมิเนียมนี้นะฮะโดยเอาบัตรนี้ไปสแตมป์มันผมไปสแตมป์มาแล้วเพื่อทำการผ่านออกเราไม่เจอไอ้ยามคนเดิมเลยครับน่าต่อยมาก หน้าตาแม่งเหี้ยมาก
อย่าไปเรียกเขายามสิรปภ
<laughs> พออยู่ในรถว่าเขา
เรียกเขายามเดี๋ยวเขาโกรธ
เจอแล้วโอ้เปลี่ยนคนใหม่ไปหน้าตายิ่งกว่าเดิมอีก คนตีนยิ่งกว่าเดิม <laughs> สวัสดีครับ ครับผมเสร็จเรียบร้อยพี่ ครับ ฉีดวัคซีนยังพี่ ไม่ฉีดอ่ะ กลัวแพ้ยาเหรอ <laughs> กลัวแพ้ยาเหรอ <laughs> ให้เปลี่ยนนายกเปลี่ยนไหมพี่ <laughs> เยี่ยมเยี่ยมผมไปก่อนพี่ขอบคุณครับ <laughs> เฮียนายกสมาคมไม่ใช่นายกแห่งประเทศ <laughs> ไม่ใช่ ผมหมายถึงนายกสมาคมโต๊ะสนุก อย่าคิดเยอะครับ <laughs> กลัวคิดเยอะไปไหนตัวไหนแล้ว <laughs> โอเคได้เวลากลับบ้านครับเราก็จะขับรถกลับบ้าน ตอนนี้ได้ตังค์ไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียแล้วครับ แล้ว โอเคครับผม
ถนนสายในเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ถนนสายไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเราต้องตรงไปผมจำได้แล้วตัวนี้คือ ตรงมาจะเป็นวงเวียนใหญ่ครับ แต่ผมจะไปทาง ผมจะไปแถวแถวบางบัวทอง วงเวียนใหญ่เราไม่เข้าวงเวียนใหญ่เดี๋ยวเราจะไปเลี้ยวเข้าราชพฤกษ์ข้างหน้าครับแล้วก็วิ่งเส้นราชพฤกษ์ยาวไปเลย จะถึงบ้านเรา โอ้โอ้
รถติดอะไรเนี่ย
โอ้ จะเฉี่ยวรถกูนะ กูยังไม่ทำประกันนะประกันขาดมา3 ปีนะ <laughs> จะชนรถกูระยาวนะมึง อันนี้ครับบรรยากาศในกรุงเทพ ทุกทีในกรุงเทพนี่ครับรถจะโอ้โหหนาแน่นมากครับผมแต่ช่วงโควิดช่วงเดือน2 เดือนนี้ รถไม่ติดครับจะติดก็ติดแต่ไฟแดงแป๊บเดียวจะไม่ติดจราจร ทางอื่นครับจะติดแค่ แยกไฟเขียวไฟแดงเท่านั้น อันนี้ครับอันนี้ไฟเขียวแล้ว เดี๋ยวดูนะครับข้างหน้าจะโล่งมากครับปกติเส้นนี้ รถติดต้องเผื่อเวลาเป็นชั่วโมงครับจะไปไหนมาไหน ถ้ารถไม่ติดจะไปไงวะ รถติดก็ดีอยู่แล้วรถไม่ติดก็ต้องเข็นกันอีกโอ้ยยาว
ไม่ติด
<laughs> คนละติดเนาะ <laughs> ไอ้คำว่าติดนี่แปลได้หลายอย่างจริงนะ เนี่ยครับเห็นไหมครับถนนโล่งฝั่งนู้นก็โล่งวิ่งกันสบาย ชิวๆไม่มีอะไร ทำให้เครียดได้ครับเพราะว่าถนนมันโล่ง เห็นไหมครับ ขับสบาย ไม่มีใครด่าพ่อล่อแม่ใครได้ครับ เพราะรถไม่ติด ไม่มีปัญหาจราจร นะครับตอนนี้ผมก็ขับไปเรื่อยตอนนี้ผมอยู่ที่เส้น อันนี้เขาเรียกอะไรวะ
เป็นเอ
กูก็ลืมชื่อแล้วอันนั้นก็มั่วไปเลย พระเจ้าตาก เส้นพระเจ้าตากครับ เดี๋ยวเราตรงไปก็จะ เจอแยกแล้วเราก็จะเลี้ยวเข้าราชพฤกษ์ครับถนนราชพฤกษ์ราชพฤกษ์นี่ไปถึง ยาวไปถึงออกปทุมธานีได้เลยนะครับเส้นนั้น ใครจะออกต่างจังหวัดนี่ออกราชพฤกษ์ได้เลยครับออกปทุมไป ออกสระบุรีไปนู่นครับภาคอีสานครับวิ่งเส้นราชพฤกษ์ได้เลยมัวแต่โม้ลืมลงอุโมงค์แล้วครับ เลยขึ้นมาข้างบนนี่ <laughs> อันนี้ตรงไปเนี่ยครับถ้าเลี้ยวเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้ก็จะเป็นแยกท่าพระนะครับผมแต่เราไม่เลี้ยวเราจะตรงไปก่อน เพราะเราจะไม่รู้จะไปทำอะไรที่ท่าพระ ผมไปท่าพระทีไรเห็นแต่รถครับไม่เจอพระสักองค์ พระไปไหนไม่หมดแล้วเรียกท่าพระ ผมก็งงอยู่เหมือนกัน พระราม 3เลี้ยวซ้าย อันนี้ไม่ไปเราตรงไปก่อน ขุนพันพาเที่ยวอีกแล้วป่ะเนี่ย เฮ้ยคลิปนี้กูพามาขับเดลิเวอรี่ <laughs> อ๋อ อันนี้นะครับเพื่อนๆหน้าแอปเดลิของผมจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมขับจริงๆนะฮะไม่ได้มาเมคถ่ายคลิปนะครับ อันนี้ผมขับจริงๆผมทำจริงเลย ครับผม เพื่อนๆที่สนใจเรียกรถ เดลิเวอรี่นะครับที่อยากเจอผมนะครับอยากเจอให้ขุนพันไปขนของให้ เลือกไปที่รหัสผู้ขับได้เลยครับ99247ครับรหัสของผมครับ99247ครับ จะเจอขุนพันในแอปเลยครับผม ไม่ต้องแย่งกับใครครับ
ถ้าใครได้ดูคลิปนี้
อันนี้เราก็จะ ทำการกลับบ้านละ หมดงานแล้วครับวันนี้ไม่มีอะไรละ ครั้งหน้าขุนพันจะไปทำอะไร ครั้งนี้มาขับเดลี่แล้วครั้งหน้าจะขับมอไซค์วินก็ได้ <laughs> ใครจะไปรู้ <laughs> ครั้งหน้าขุนพันจะไปทำอะไรติดตามชมกันได้ในช่องขุนพันผมทองนะครับผมขุนพันผมทอง คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับอยากให้ขุนพันไปทำอะไรคอมเมนต์มาได้เลยครับผมแต่วันนี้ผมต้องไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ ขับรถอยู่ด้วย <laughs> กรมทางหลวงถ้ามาเห็นกูถ่ายคลิปนี้มันจะจับกูเหรอ